สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกทุกท่านเลยนะคะ ราศีสิงห์เป็นอย่างไรกันบ้าง ใกล้กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์คะ แปดดาบเกิดขึ้น ราชาเหรียญชาวราศีสิงห์ สวยงามมาก การคิดนะคะ คุณ เรียกได้ว่าบางอย่างนะคะ ในตัวตนของคุณสะท้อนถึงความคิด ความรู้สึกของคุณสะท้อนถึงความคิด บางสิ่งอาจจะตราตรึงทำให้เรารู้สึกว่า ยังยังไม่ต้องทำอะไร ยังไม่ต้องไปไหนนะคะ บางอย่างทำให้เรารู้สึกว่าอะไรที่ง่ายๆ เรียบๆทำให้เรามีความสุขมากกว่านะคะ สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราคิดเยอะไป หรือทำ มันอาจจะทำให้เราติดอยู่ที่เดิมๆ ความไม่กล้าความกังวลหรืออะไรบางอย่างที่เราแบบ เราอาจจะรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องปลดล็อกตัวเอง ปลดปล่อยตัวเองนะคะ ให้เกิดความสุขความอุดมสมบูรณ์ในตัวเองนะ เพราะว่าขึ้นราชาเหรียญแล้วก็ขึ้น Judgment เกิดขึ้น Earth Sign King ราชาเหรียญคือสัญสัญญาณของความคือดินนะคะ ดินแห่งความมั่นคง ดินแห่งความอุดมสมบูรณ์ คุณจะเติมเต็มตัวเองยังไง คุณจะให้ให้ความสุขของตัวเองยังไงนะคะ ปลดปล่อยตัวเอง Judgment Release อะไรเก่าๆของตัวคุณเอง ถึงเวลาที่แบบ ต้องหยุดที่จะ ทำอะไรบางสิ่งอย่างเดิมๆ ต้องหยุดที่จะเพิ่มเติมในสิ่งใหม่ๆของตัวเองนะคะ บางบางอย่างคือธรรมชาติจะทำให้คุณรู้สึกมีความสุข ธรรมชาติจะทำให้คุณได้มองเห็นบางสิ่งในชีวิตที่เปลี่ยนแปลงตัวตนของคุณ บางอย่างที่เป็น ผลลัพธ์ จริงๆของการกระทำที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณไม่ต้องลงโทษตัวเอง แปดดาบคือคุณอาจจะรู้สึกว่าติดกับตัวเอง ติดกับความคิดความเครียด ไม่ไปไหน ไม่เอา ฉันรู้สึกว่าไม่ไป ฉัน enjoy กับชีวิตของตัวคุณเอง แต่สุดท้ายมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วนะที่จะผลักดันอะไรเก่าๆบางอย่างที่มันติดอยู่ลึกๆในใจ ปลดปล่อยมัน ถึงเวลาที่จะปลดปล่อยสิ่งนั้น แล้วคุณจะมีความสุข คุณจะมีความสุขกับตัวเอง เพราะคุณรู้สึกว่าคุณวางทุกอย่างไว้ แล้วคุณก็เติมเต็มความอุดมสมบูรณ์กับตัวเอง ราชาชาราชาเหรียญคือความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ความสุข ในปัจจุบัน เพราะคุณรู้สึกว่าคุณค่ารอบตัวที่สร้างมานั้นอะ มันมันมีจริง แล้วมันเกิดขึ้นจริงๆ แต่ว่าผลลัพธ์ที่เป็นเป้าหมายความสำเร็จที่มากกว่าในตอนนี้ที่คุณวางแผนไว้อะมันกำลังมีคุณค่ามากกว่าในตอนนี้ เหมือนบางสิ่งคุณอาจจะมีเป้าหมาย หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าหมดแรงหมดพลังในตัวเองนะคะ รู้สึกว่าอาจจะเหนื่อยกับความคิดตัวเองเหนื่อยกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะถึงเวลาแล้วไหมที่แบบสิ่งนั้นนะคืออะไรที่เรารู้สึกว่าเหนื่อยจริงๆ เราอาจจะคิดทบทวนกับตัวเองแล้วแบบ อ๋อสิ่งนี้นี่เองที่เราคิด สิ่งนี้นี่เองที่เรารู้สึก เราควรที่จะปล่อยมันนะ เราควรที่จะ ถึงเวลาที่เราจะได้เฉลิมฉลองหรือว่าสนุกสนานกับตัวเองแล้วมีความสุขกับตัวเองแล้ว บท เรียนบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Judgment นะผลลัพธ์ของการกระทำความจริงที่กำลังจะปรากฏ ความจริงจากผลลัพธ์มันหนีไม่พ้น ไม่ว่านานแค่ไหนมันก็จะออกมา อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ หนึ่งถ้วย สวยงามมาก ชาวราศีสิงห์สามถ้วยนะคะ บอกแล้วว่าคุณกำลังได้เฉลิมฉลองนะคะ คุณกำลังที่จะมีช่วงเวลาแห่งสิ่งที่ดีเกิดขึ้น เพราะคุณรู้ว่าวันนี้คุณต้องการสิ่งที่ดีกว่า คุณรู้ว่าคุณต้องการความสุข คุณรู้ว่าคุณต้องการความจริง ความอุดมสมบูรณ์จริง ๆนะคะ คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณ สิ่งที่คุณไม่ต้องการอะคืออะไร เมื่อคุณปลดล็อก อย่างที่บอกว่าคุณปลดล็อกตัวเอง คุณปล่อยวางอะไรบางอย่างกับตัวเอง คุณผลักสิ่งที่คุณไม่ต้องการออกไป คุณคลายบางอย่างในตัวตัวคุณเอง แล้วคุณรู้สึกว่าคุณมีอิสระ คุณมีความสุข และข้างในของคุณหัวใจของคุณ สัญชาตญาณของคุณมีความสุขมาก ให้สัญชาตญาณของคุณลอยไปกับความรู้สึก ลอยไปกับสายน้ำ คุณอาจจะไปเล่นสงกรานต์นะคะ ในช่วงนี้เนาะนะคะ มีงานสงกรานต์มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น มันคือไปปีใหม่ไทย มันคือปีใหม่ไทยที่เรารู้สึกว่าเราได้ชะล้าง ได้ ล้างอะไรเก่าๆออกไป ได้เริ่มต้นที่จะทำสิ่งใหม่นะคะ ได้ ได้เพลิดเพลินกับความสุขการเฉลิมฉลองพบปะผู้คนสังสรรค์งานรื่นเริงงานปาร์ตี้ หรือว่าการได้อยู่กับอยู่กับตัวเองนะคะ อยู่กับเพื่อนหรือว่ากำลังวางแผนอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นั่นเองนะคะ Three of Cups คือความความสุขการเฉลิมฉลอง กับเพื่อนครอบครัวนะคะ หรือว่าการเริ่มต้นชีวิตใหม่นั่นเองนะคะ เด็กถือดาบการสื่อสารการพูดคุยคุณ มันเป็นบางอย่างที่มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เริ่มต้นกับความสุขและชีวิตใหม่ในช่วงจังหวะ timing ของชีวิตนี้ในปีใหม่ไทย บางสิ่งอาจจะต้องรอในช่วงหลังสงกรานต์นะคะ หรือว่าเป็นเป้าหมายที่ใหญ่ของคุณมากๆก็ภายในปีนี้บางสิ่ง แต่บางอย่างคุณรู้สึกแล้วว่า อะไรที่คุณรอนั้นนะคุณกำลังได้รับสิ่งนั้น และนี่คือ Judgment แล้วก็เด็กถือดาบ คุณ คุณรู้ว่า คุณรู้ว่าอะไรที่คุณรู้สึกว่าปล่อยไปแล้ว คุณปล่อยตัวเองไปแล้ว คุณ release อะไรเก่าๆตัวเองไปแล้ว คุณเห็นความจริงแล้ว คุณรับรู้อะไรบางอย่างได้แล้ว แล้วคุณก็รู้สึกว่าชีวิตคือความเสี่ยง และก็ความไม่แน่นอน แต่คุณรู้ว่าบทเรียนหรือว่าการการสื่อสารอะไรเกี่ยวกับตัวเองสำคัญมาก เพราะการที่คุณได้ปลดปล่อยตัวเอง คุณได้เรียนรู้ความเข้าใจในตัวเองว่าคุณไม่ต้องการสิ่งนั้น การที่คุณได้เรียนรู้หรือว่าการที่คุณได้ฟังเสียงภายในบางอย่างของตัวคุณเอง มันทำให้คุณได้เป็นตัวของตัวเอง มันทำให้คุณเป็นแสงและเงาของตัวเอง มันทำให้คุณได้มีแรงดึงดูดบางอย่างที่กลายเป็นเป้าหมายหรือว่าแสงสว่างในชีวิตที่เกิดขึ้น ไอเดีย งาน เงิน ความรัก และสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นี่คือสายลม คุณปลดปล่อยอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วสายลมนั้นน่ะ มันเหมือนกับว่าคุณได้รู้สึกว่าเป็น เป็นบางสิ่งที่พัดพาคุณไปนะคะ กลายเป็นว่าสิ่งที่คุณปลดปล่อยสิ่งลบๆ หรือว่าสิ่งที่คุณได้ยินมา หรืออะไรก็ตาม หรือผลลัพธ์ของของความจริงอะไรบางอย่างก็ตาม มันกลายเป็นว่ามันโล่ง เพราะเรารู้แล้วว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมันไม่ work มัน work หรือมันไม่ work ก็ไม่รู้ แต่รู้สึกว่ามัน มันเป็นแรงผลักดันให้คุณก้าวไปข้างหน้า เพราะสุดท้ายแล้วเราต้องเดินไปข้างหน้า เพราะว่าราชาเหรียญมาพร้อมกับความสุขความอุดมสมบูรณ์ รอรับข่าวดีนะคะ แปดเหรียญคือการที่คุณรู้สึกว่า คุณ คุณเชื่อใน ในพลังงานตัวเอง เชื่อในความสุขที่ ที่คุณอยากที่จะได้รับ คุณต้องการความสุข คุณต้องการสิ่งที่ดีกว่าในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณจะอาจจะต้องแบบ อดทนกับ การตีกับความคิดตัวเองนะคะ ว่าแบบไม่ ฉันจะต้องดีกว่านี้ และฉันต้องอดทนให้ได้ ราชาดาบ เจ็ดดาบ ชาวราศีสิงห์ The Star เพราะว่านี่คือ ราชาดาบ การหยั่งรู้นะคะ ด้วยสัญชาตญาณ การตัดสินใจอย่างตรงไปตรงมาในชีวิต การรู้ว่าจะต้องทำอะไรนะ คุณมีสัญ- สัญชาตญาณของความเป็นผู้นำชาวราศีสิงห์นะ คุณรู้ว่าคุณเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวกับตัวเอง คุณรู้ว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำอะไร เจ็ดดาบ The Star นะคะ ชีวิตของคุณกำลังเดินไปสู่แสงสว่างในชีวิต สู่ความสำเร็จ สู่ความรุ่งเรือง บางอย่าง เหตุการณ์บางอย่าง ผลลัพธ์บางอย่างอย่างที่บอกค่ะ ให้คุณได้ฟื้นฟูสิ่งนั้นใหม่ ให้คุณได้แก้ไขสิ่งนั้นใหม่ ให้คุณได้ยอมรับสิ่งนั้นใหม่ อาจจะมีอะไรบางอย่างมาสะกิดใจเรา อาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างมาทำให้เรารู้สึกว่า เราต้องออกไปจาก จากตรงนี้นะ เราจะต้อง เอ่อ ตระหนักกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่ใช่ เป็นสิ่งที่ถูกต้อง เป็นสิ่งที่เชื่อมั่นและมั่นใจ มันจะทำให้เราได้มองเห็นสิ่งที่สวยงาม ที่เป็นพลังงานบวก อะไรที่รู้สึกว่า เอะใจ สะกิดใจ ชะลอไว้ก่อน ค่อยๆเห็น ค่อยๆดูเหตุและผล ผลลัพธ์ความเป็นจริงที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ความสุขของชีวิตกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ถ้าคุณรู้สึกท้อ ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อย จงมีความหวังในชีวิต มีความสำเร็จในชีวิตค่ะ เพราะชีวิตคือการก้าวต่อไป The Star คือการเริ่มต้นความหวังชีวิตใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น The Chariot เกิดขึ้น ราชินีเหรียญเกิดขึ้น หนึ่งเหรียญเกิดขึ้น คุณกำลังโชคดี นะคะ สิ่งที่คุณมองหาจะเข้ามาหาคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสงาน โอกาสเงิน การสร้างงาน สร้างเงิน การเติบโตที่กำลังจะเกิดขึ้น ราชินีเหรียญนะคะ คุณกำลังเติบโตไปสู่ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ที่ไม่ได้มาเล่นๆ แต่ได้มาด้วยการที่คุณรู้ว่าวันนี้คุณต้องทำอะไร เจ็ดเหรียญคือการเติบโต เจ็ดเหรียญคือการรอคอย เงินทองที่ไหลเข้ามาในกระเป๋า มีมีการเติบโตในวิถีชีวิต มีการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตด้วยความอดทน คุณรู้ว่า ว่าคุณคู่ควรที่จะได้รับสิ่งที่ดีกว่า ขึ้นราชาเหรียญกับราชินีเหรียญ คู่แท้รักแท้จะมาหาคุณ ใครที่ไม่ใช่ ใครที่เป็นคนหลอกลวง ใครที่เป็นคนที่เป็นมิจฉาชีพ เป็นคนที่ไม่ดี ผลลัพธ์จะออกมา ยอมรับในสิ่งนั้นให้ได้ และตัดจบเลย คุณมีคนที่ดีกว่ารอคุณอยู่นะคะ ความรักที่เป็นความรักที่ดีที่ใช่ จะมีหนทางระยะทางวันเวลาที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเห็นคุณค่าซึ่งกันและกัน ไม่เอาเปรียบ ไม่ทำร้ายจิตใจ ไม่ไม่ไม่ทำร้ายร่างกาย เพราะฉะนั้นราชาเหรียญกับราชินีเหรียญรักแท้คู่แมทช์ กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คู่ที่แมทช์กัน คู่ที่เหมือนกัน คู่ที่ใช่ของกันและกัน เป็นรักแท้ของกันและกัน ใครที่ไม่ใช่ ขอให้คุณได้อธิษฐาน กับตัวเองว่าขอให้เขาออกไป ขอให้ความจริงปรากฏเกิดขึ้น อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือว่าออนไลน์นะคะทุกคน เพราะเกิดในเรื่องของดาบ ดาบ ดาบ ดาบนะคะ ความแบบความหวาดระแวงหรือว่าอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องราวที่ไม่จริงแบบนี้นะคะ ที่ที่กำลังจะเกิดขึ้นรอราชาเหรียญ ราชินีเหรียญคือการรออดทนรอกับสิ่งที่คู่ควรและคุ้มค่ามากๆที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นผลลัพธ์แห่งหนึ่งเหรียญคือการเติบโตทั้งความรักเกิดเติบโตไปสู่ หน้าที่การงานความรวมสมบูรณ์ของคนทั้งสองคนนะคะ หรือทุกอย่างที่เป็นเหมือนกับว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าอิ่มตัวอะไรกับตัวเอง หรือว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้คู่ควรที่จะได้ต่อยอดไปสู่การเงินสู่การเติบโตเรื่องของการเงินมากๆเลยนะคะ การลงทุนการเติบโตเรื่องของการเงินความอุดมสมบูรณ์ความ abundance ที่กำลังจะเกิดขึ้น นั่นคือเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณ ต้องการอยากที่จะตั้งใจคือเสาะแสวงหาการเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆเพื่อต่อยอดไปสู่การเงินที่มากกว่านะคะ มีผลกำไรที่มากกว่าทำธุรกิจอะไรใหม่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าจะคุยเจรจาทำธุรกิจสัญญาก็วางแผนดีๆ คุยคุยแล้วก็ทำสัญญาดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจนะ หรือว่าปรึกษาผู้เชี่ยวชาญผู้รู้ในด้านนั้นๆนะคะ ขอคำตอบค่ะ ที่กำลังจะเกิดขึ้น Reconsider การทบทวนนะคะ การทบทวนการพิจารณาคิดบวกไว้นะคะ ถ้ารู้สึกว่ายังไม่มั่นใจรอก่อน you already คุณพร้อมแล้ว ถึงเวลาที่คุณจะได้ทบทวนกับอะไรบางอย่าง หรือว่าตัดสินใจอะไรบางอย่าง หรือว่าการได้เหมือนเปลี่ยนงานรับงาน offer รับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะ หรือว่าจะมีการหยิบยื่นโอกาสอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ คิดบวกไว้ คุณพร้อมแล้วที่จะก้าวไปสู่ชีวิตใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ